ายทองคำพลายทองแท่งนะคะ ตอนนี้ก็ เอายานะคะ เราจะเอายาให้น้องทองแท่งทานนะคะ เป็นยาถ่านนะคะ ยาถ่าน ยาแก้อาการท้องเสียนะคะ เราก็เพิ่งได้มาจาก ควานน้องน้ำเพชรนะคะ คุณแม่นีนะคะ เดี๋ยวพ่อใหม่กำลังยัดยาใส่กล้วยให้อยู่นะคะ กล้วยก็ไปขอเขามา <laughs> ยาอย่างนั้นสีฟ้า
ยา ฆ่าเชื้อครับ คุณหมอเราก็ได้กิน ให้
เป็นยาถ่านกับยาฆ่าเชื้อนะคะ
อีก
กล้วยน้อยหน่อยโพดหวีน้อยโพด
9
นี่นะคะเป็นยาถ่าน จะมีเม็ดสีดำนะคะ จะคล้ายๆกับถ่านนะคะ
4 5แล้วก็แดง
ต้นบวีใหญ่มากเนาะ
ยามเบื่อเขาไปซื้อ
กับยาฆ่าเชื้อ ใส่พร้อมกันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะ
ไปเราจะเอาไปให้กับน้องทองแท่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังถ่ายเหลวอยู่นะคะ ยังถ่ายเหลวอยู่แล้วก็ คืนนี้ก็ได้กินไม้นะคะ เป็นไม้ที่ตัดมาเมื่อเช้านะคะ
เอาตัวนี้มาเลย
แล้วก็
ไม้เต้
ไปได้ไม้อะไรไม้แต้
ไม้เต้ไม้เต้
จากบ้านน้องน้ำเพชรมาด้วยนะคะ แล้วจะให้คุณหมอนัดมาดูอาการนะคะพรุ่งนี้นะคะ
โอ้
โอ้ยให้ป่วน
ยืนนิ่งๆเลยนะ
โอ้ยฝ่าวหายเด้อลูกหลาเอ้ย กินแล้วก็ฝ่าวหายเด้อลูกเด้อ
อาม เดี๋ยวขนมให้กิน
เอาอย่าไปพุ่นเอาอย่าไปพุ่น
มีหลาย
ตอนนี้ก็กินยาถ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะโทรประสานงานกับ
มานะ
คุณหมอของ โครงการสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านเข้าแวะมาดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้คุยกับ คุณย่านีนะคะแม่ควานของน้องน้ำเพชรเนาะบอกว่า หมอทางประจำจังหวัดนะคะเขา ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เขาไม่สามารถเข้ามาตรวจน้องช้างให้กับเราได้นะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะโทรประสานงานกับโครงการสวนสัตว์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวให้คุณหมอแวะเข้ามาดูนะ เข้ามาดูอึของน้องนะคะ ตอนนี้ก็ยังกินได้ปกตินะคะ ยังกินได้ปกติ ยังไงก็ ถ้ายังมีอาการเหมือนเดิมก็จะให้หมอนะคะ หมอทำมาเป่าให้ด้วยนะคะ แต่อาการตอนนี้ก็คือยังร่าเริง ยังกินได้ปกตินะคะ แต่อึนี่ก็ยังคงถ่ายเหลวอยู่นะคะ หายไวๆนะทองแท่งขอบคุณค่ะ โอ้โอ้เอียงเอียง บ่มีอาการอย่างอื่นแม่นบ่พ่อไหม
แม่นเนี่ย
โอ้ยเนาะ
อ้าวว่าผม
ข้างดิ
ปกติ
ข้างปกติ ข้างก็ปกตินะคะ ตอนนี้ก็มีแค่อึอย่างเดียวนะคะ ที่ยังเป็นเหลวอยู่นะคะ อาการอย่างอื่นก็ยังปกติอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คุณหมอนัดเข้ามาดูอาการอีกรอบนะคะ
ตาตีอยู่เลย เฮ้ยเอามานี่ ให้เขาไป
ให้กินยาถ่านไปแล้ว10 เม็ดนะคะ แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้ออีก5 เม็ดนะคะ
ให้ไปกินเลย
เป็นยาแก้ระบายใช่ไหมพ่อไหม
ตัดมา
ยาถ่าน
ครับ
จะเป็นยาแก้ระบายนะคะ แก้ท้องเสียนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันศุกร์วันเสาร์นี้หมอลงกรก็จะเข้ามานะคะ จะเข้ามาตรวจเยี่ยมน้องช้างของเรานะคะ
ให้เขาไปตัดมาให้กิน นี่ ไม่แต่
อยู่ใส่อยู่ในป่านี่มีบ่ ไม้เต้
แต่ภาษาไทยเอิ้นไม่ยังหรอกครับ
หูแต่เขาเอิ้นว่าไม้เต้นี่แหละค่ะ
เขาฝาด ต้นกระโดน
เขาอึอีกไหม
ยังไม่มี
เขายังไม่อึอีกเนาะเก็บไปแล้วช่วงเย็นนะคะ ทองแท่งเป็นอะไรคะทองแท่งมีอาการถ่ายเหลวค่ะป้าสวัสดีป้าสมใจด้วยนะคะเขามีอาการถ่ายเหลวค่ะ แต่ว่าอาการอย่างอื่นยังปกติอยู่นะคะ ทองแท่งส่งกำลังใจให้นะลูกหายเร็วๆนะเป็นห่วงจังขอบคุณค่ะพี่ดาขอบพระคุณค่ะ ขอให้หายไวๆครับเจ้าของไอด้าครับค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
<laughs> สวัสดีแล้วแน่
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะหาหมอยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะป้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอนัดนะคะเข้ามาดูอาการให้กับน้องทองแท่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไปคุยกับ แม่ควานของน้องน้ำเพชรนะคะแม่ควานบอกว่า
เฮ้ยมันกวนสั่ง
ถ้าเป็นหมอประจำจังหวัด เป็นหมอประจำจังหวัดที่อบจเคยรักษานะคะเขาจะไม่เข้ามาค่ะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาจะไม่เข้ามา เดี๋ยวเราโทรประสานงานกับของโครงการสวนสัตว์เอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอนัดเข้ามาดูอาการค่ะแล้วก็เข้ามาดูอึน้องหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ยังกินได้ปกตินะคะก็กินยาถ่านกับยาฆ่าเชื้อไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ก็ยังร่าเริงอยู่โอ้ยฟ้าแลบปะ
มาแล้วสอบเป็นไงเนี่ยเนาะ
โอ้ ฟ้าแลบฟ้าแลบ เดี๋ยวแรงนี่ให้พ่อไม้โทรหาหมอนัดเลย โทรบอกเพิ่นไว้เลย หรือสิโทรหายามเช้า
สมัยมันทำอะไร ว่าเจ๊กับของงาน2 โมงที่เก่า
อืม อันนี้ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะไม้อันนี้แต่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไม้แต้นะคะเป็น
ต้นแต้ต้นแต้
สรรพคุณคือ จะ มันจะมีฤทธิ์แบบ เป็นออกฝาดๆนะคะจะช่วยแก้ท้องเสียนะคะ
ฝาก ท้องเสีย
ท้องแท่งเป็นยังไงบ้างคะ ก็ยังท้องเสียอยู่เลยค่ะพี่ขนุนน้อยยังมีอาการถ่ายเหลวอยู่เลยค่ะ
ยังไม่ถึงจุดมา
รอบเย็นถ่ายออกมานี่เป็นน้ำเยอะกว่า รอบกลางวันนะคะน่าจะมันกำลังระบายออกมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้หมอนัดเข้ามาดูอาการนะคะ หายไวๆนะทองแท่งขอบคุณค่ะป้าขอบพระคุณป้าสมใจค่ะ ทองแท่งหายไวๆนะคะขอบคุณค่ะพี่ขนุนน้อย คืนนี้ก็เดี๋ยวให้กินไม้นะคะ ให้กินต้นไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตัดมาให้กับน้องกินอีกนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอมาดู เพราะว่าเราเองก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ คือได้แต่สันนิษฐานเนาะว่าน่าจะเป็นกับ อ้อยหรือไม่งั้นก็ ถ้าหญ้าเปียกมันอาจจะไม่ใช่หรอกมั้งพ่อไหม
หญ้าอ่อนหญ้าอะไรอ่อน
หญ้าอ่อนบ่
ใช่
แต่เชือกอื่นทำไมไม่เป็น แต่อ้อยก็เชือกอื่นก็ไม่เป็น มันก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวให้คุณหมอเข้ามาดูอาการอีกรอบนึงนะคะ พอดีหนูก็ไม่ทราบว่า คุณหมอทางจังหวัดสุรินทร์เขาไม่ได้เข้ามานะคะ ที่ตอนแรกเราว่าจะโทรประสานงานกับคุณหมอจังหวัดสุรินทร์นะคะ พอดีย่านีแกเพิ่งบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าช่วงโควิดเขาไม่เข้ามานะคะ ก็ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว ประสานงานกับ สวนสัตว์เอาแล้วกันนะคะ ทองคำไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ทองคำปกติดีค่ะ ทองคำก็สังเกตอาการอยู่เหมือนกันก็ยังปกติดีค่ะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ขอให้น้องหายเร็วๆนะคะ
ตอนเพื่อหาวอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แก้วการค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ
ไม่ต้องเสียงเรียนหาวอยู่ไม่ต้อง
ยังก่อนไหม ผู้ใดเห่า
นี่แหละ
ทองแท่งนะเห่า
อยู่ไม่ต้อง
แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดูซึมไม่ได้อะไรนะคะ ก็ยังปกติอยู่ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกรอบแล้วกันนะคะ จะให้หมอเข้ามาดูแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่า หมอจะว่างเข้ามาดูให้เราหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ก็ต้องหาของฝาดๆให้เขากินไปก่อนเนาะ จะเป็นพวกต้นไม้ล่ะค่ะ ที่จะต้องหาให้เขากินไปก่อน หญ้าก็กินด้วยนะคะ แต่ว่าก็สลับกันกับต้นไม้นะคะ
แซ่บ
กินดีอยู่นี่มื้ออื่นพ่อไม้ไปตัดมาให้เลย
ไม่น่านะ
มีหลายบ่ล่ะในป่า
จะอืด โอ้ยอืด
แม่นบ่
เออ
โอ้ย
เนี่ยก็ เนี่ยใบหูว่าทำมันแหละ
เอาก็สิบ่ฮู้บ่ บ่ฮู้ก็ให้ปู่ไปตัดว่า ให้ปู่พาไปบอกก็ได้ มันสิตัดมาผิดต้นยากอีก
หูอยู่ใบมันเป็นใบยัง
ทองแท่งฟ้าวหายเด้อลูก ทองแท่งบอกสู้ตายครับผม ทองแท่งบอก
แต่ปกติซักง่ายเลย
เพิ่นอยู่ซื่อๆดอก ยังเล่นได้อยู่นะคะ นี่ยังเล่นได้อยู่
ไม่ใช่ อาบน้ำแล้ว
ช่วงนี้ก็งดอาบน้ำให้ก่อนเนาะ งดอาบน้ำให้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าท้องเสียเขาไม่ให้อาบน้ำนะคะ
แหม ยามันตีพิษไข่
ฟ้าเริ่มแลบแล้วค่ะ ทางนู้นอึแล้ว ทองคำก็ยังอึปกตินะคะ ยังเป็นก้อนปกติอยู่ไม่มีเหลวไม่มีอะไรนะคะ
โอ้
ทองคำอึโชว์เลยบอกผมสบายดีครับ
เรา จะหนี
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ ทองคำอึโชว์ละ
กินกับต้องขี่ต้องมองกินยากับของกันนะ
ไปใส่อีก ช่วงนี้ช้างท้องเสียก็เยอะมากเลยนะคะ เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ฝนตกบ่อยแล้ว ช้างก็ส่วนมากช้างจะท้องเสียในช่วงที่ฝนตกบ่อยๆนะคะ เข้าหน้าฝนอย่างเงี้ย ช้างท้องเสียกันหลายเชือกนะคะ
จ้าจ้ามานี่มา อืม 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 อืม
ถ้าอาการไม่ดียังไงเดี๋ยวจะให้หมอทำมาเป่าให้กับเราด้วยนะคะ นู่นนู่นนู่นอยากเล่นอีกแล้ว อยากเล่นอีกแล้วโอ้ยโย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 
อายุโยโยโย เต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน โยโยโย โย
ทำไมมืออื่นอย่าลืมซื้อปูนขาวมาโรยนำเด
โยโย
ได้ยินบ่ล่ะ
ถามหมอกัน คุณถามหมอมี <coughs>
ฟ้าเริ่มแลบเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าคืนนี้ ยังเล่นได้อยู่นะจ๊ะ ยังเล่นได้อยู่
แต่ว่าส่วนมากมื้อนี้สิบ่ค่อยแสดงอาการเลย
ผู้ใด
นี่แหละ
แม่นบ่
เออ เป็นหยังก็บ่ค่อยแสดงอาการยังไง ปกติปกติเลย แต่บ่หนักที่ดีก็ มันมาปีมาหลัง โอ้เฝ้าสร้างเริ่มแรงเด้ เห็นบ่
เสียงฟ้าร้องมาแล้ว
เอาน้ำนะ ต้มก็บ่มีหยังก็บ่มี
โซลาร์เซลล์พอใหม่จะได้คือบ่แจ้ง บ่แม่นสิได้ซื้อมาติดอีกอันหนึ่งบ่
เออเก็บมาแล้วแท้
นูนอยากเล่นกับน้องแล้วนะคะ ทองคำอยากเล่นกับน้องแล้ว ชวนกันเล่นแล้ว
บ่อยวัดได้ซ้ำนี้วะ
เดี๋ยวมื้อหลังไปดูของพ่อแจ้ง กว่านี้บ่
อย่างนั้นป้ายเลยไม่เห็นเลย มั่ว
ทองคำให้กำลังใจน้องอยู่ห่างๆนะคะ <laughs>
ขอให้เป็นแค่ถ่ายท้องนะ
ก็อยากให้เป็นแค่ถ่ายท้องนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่อยากให้เป็นอะไรมากกว่านี้เลย เพราะว่า โอ้ย คิดหนักเหมือนกัน แล้วมันก็ ไม่มีที่ผูก ไม่มีที่ย้ายทองคำไปไว้ที่อื่นด้วย คือ เขาให้พื้นที่น้อยมาก <laughs> เขาให้พื้นที่น้อยมาก มันไม่มีที่ผูกช้าง มันไม่มีที่ จะขยับช้างออกไปทางไหนเลย เพราะว่า ถ้าเอาอยู่ใกล้กันก็กลัวจะติดกันนะคะ เราจะทำยังไงดี เดี๋ยวรอปรึกษาหมอพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ รอปรึกษาหมอก่อนว่าถ้าเราเอาอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันจะอันตรายหรือเปล่านะคะ
เงินก็บ่ต้องเก็บขี้ แจ้ง คือเก็บ
เก็บก่อนก็ได้กลัวหมอสิเข้ามา
ตลาดเป็นเบิด
ทำไมไปเอาใหม่มาให้อีกจัก ต้นอันจักลำเนี่ยไป
มันก็เนี่ย
ให้กินไม้ไปก่อนนะคะ พ่อไม้บอกพ่อไม้ปีนจนขาสั่น <laughs> ลมก็แรงด้วยนะคะเมื่อเช้า <laughs> แต่ว่าเราต้องเอามาให้ลูกๆกินให้ได้นะคะ รักทั้งคู่นะคะลูกขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ดานะคะ เราก็จะปีนไปเรื่อยๆนะคะ เอามาให้ลูกๆกินเรื่อยๆจนกว่าจะหายนะคะ
หิวก็หิว
ฮะ
หิวเขาก็หิว เจ้า
<laughs> พ่อใหม่ตัดหญ้าแล้วนะคะ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ออกไปตัดไม้ให้ต่อเลยนะคะ ไม่ยอมกินข้าวเช้าเลย เป็นห่วงทองแท่งมากนะคะ รีบไปหาไม้มาให้นะคะ
เอามากิน
ไปปีนต้นไม้ละขาสั่น
หาเลย
<laughs> บอกว่าให้กินข้าวก่อน
โอ้ก็จะกลับมาได้ก็จะหาอะไร เพื่อไว้นะ
นี่ยังกินปกตินะคะ
งานเราต้องมีนะ
เดี๋ยวจะสังเกตตรงคางสังเกตให้มื้ออื่นให้เขาอาปากให้เบิ่งอะ มื้ออื่นเช้ามาเก็บขยะ ให้ทองแท่งอาปากเบิ่ง ต้องสังเกตไปเรื่อยๆนะคะบางทีอาการก็ยังไม่ออกก็มีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ
สงสัยจะไกลอยู่มื้อนี้ มันมีเสียง
ดีเด้เขาบ่ได้เขาว่าเขาสิโทรบอกหมอสุรินทร์เอาไว้มื้ออื่นเด้ <laughs> คันยานีบ่บอกเขาโทรไปแล้วเดะนี่เขาบ่รู้ว่าเราบ่เข้ามา
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเรามื้อนี้คือบ่เห็นเรา
บ่เห็นเลย บ่เห็น บ่เห็นโดนแล้วแหละรถหมอสุรินทร์น่ะ ค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มแลบเข้ามาใกล้แล้วนะคะ ยังไงก็ แม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเราจะมาอัปเดตอาการของน้องทองแท่งให้กับพี่ๆแม่ๆได้ชมกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ คืนนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆนะคะนอนหลับฝันดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ